ฉันอาศัยอยู่คนเดียว ตั้งแต่อายุครบ แปดสิบ ปี ตอนแรกมันรู้สึกสงบเงียบเรียบง่าย แต่เมื่อเวลาผ่านไปฉันเริ่มสังเกต พฤติกรรมบางอย่างค่อยๆ แทรกเข้ามา สิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ชีวิตดูเล็กลง ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงแค่การหายไปช้าๆ ไม่มีใครเตือนเรื่องเหล่านี้มาก่อนเลย มันไม่ใช่คำแนะนำทั่วไป เรื่องความปลอดภัย หรือเรื่องเงินออมแต่เป็นเรื่องของใจ กับกับดักในชีวิตประจำวัน ที่ค่อยๆกัดกิน หากไม่ระวังมันสามารถขโมยความสุขไป ฉันเลยอยากแบ่งปันสิบสิ่งที่ฉันเรียนรู้ ไม่ใช่จากหนังสือแต่จากประสบการณ์จริง หากคุณอยู่คนเดียวหรือรู้จักใครที่อยู่ บางทีเรื่องเล่านี้อาจช่วยได้สักเล็กน้อย เพราะการแก่ขึ้นไม่ได้หมายถึงหยุดเติบโต มันหมายถึงการเรียนรู้วิธีอยู่ให้แตกต่าง และอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น หนึ่งฉันหยุดทำให้มื้ออาหารมีความหมาย หลังจากภรรยาเสียไปการกินกลายเป็นเครื่องจักร ตอนแรกฉันไม่ทันสังเกตเลยด้วยซ้ำ กินกล้วยบ้างแครกเกอร์บ้างซุปกระป๋อง ไม่มีจานไม่มีเพลงไม่มีบรรยากาศ แค่กินเพื่อให้อยู่รอดไปวันๆ ฉันบอกตัวเองว่ามันก็โอเคประหยัดเวลา ไม่มีใครต้องมาร่วมโต๊ะให้วุ่นวาย แต่วันหนึ่งฉันยืนกินขนมปังแห้งๆ ตรงอ่างล้างจานไม่พูดกับใครทั้งวัน ฉันหันมองกระจกหน้าต่างเห็นตัวเอง และครั้งแรกในรอบนานฉันมองจริงๆ ภาพที่เห็นคือความเหนื่อยล้าไม่ใช่อายุ แต่เป็นความละเลยที่สะสมมาเงียบๆ มันกระแทกใจว่าฉันเลิกเห็นค่าตัวเองแล้ว มื้ออาหารเคยเป็นความสุขเล็กๆกลางวัน แต่กลับกลายเป็นแค่ภารกิจอีกอย่าง วันนั้นฉันจึงตัดสินใจเปลี่ยนแปลงใหม่ ทุกวันนี้แม้อยู่ลำพังฉันก็จัดโต๊ะเสมอ ใช้จานจริงเปิดเพลงเบาๆจุดเทียนเล็กๆ นั่งลงหายใจช้าๆลิ้มรสอาหาร ไม่จำเป็นต้องหรูกินแค่ซุปกับขนมปังก็พอ แต่ความรู้สึกมันกลับมาเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่แค่คนที่เดินผ่านไปวันๆ คุณจะประหลาดใจว่าแค่มื้อเดียวที่ใส่ใจ ก็สามารถปลุกหัวใจให้มีชีวิตชีวาอีกครั้ง สองฉันปล่อยให้ทีวีครอบงำเวลามากเกินไป มีช่วงหนึ่งทีวีเปิดทั้งวันตั้งแต่เช้าจนดึก เสียงคนคุยเสียงเพลงข่าวละครซิทคอม มันทำให้เหมือนมีเพื่อนอยู่ไม่โดดเดี่ยว แต่ความจริงมันไม่ใช่เพื่อนมันคือการหลบหนี ฉันบอกตัวเองว่าเป็นแค่เสียงพื้นหลัง แต่จริงๆ คือฉันกำลังหนีความเงียบ หนีความทรงจำความเหงาและความกลัว ง่ายกว่ามากที่จะฟังเรื่องราวคนอื่น แทนที่จะนั่งฟังความคิดตัวเอง วันหนึ่งฉันรู้ตัวว่าจำไม่ได้เลยว่าดูอะไร หลายชั่วโมงผ่านไปเหลือแค่เสียงรบกวน วันนั้นฉันตัดสินใจเปลี่ยนการใช้ทีวี ฉันเริ่มมองมันเหมือนขนมหวานกินหลังมื้อหลัก ฉันจะดูทีวีเฉพาะหลังทำสิ่งอื่นแล้ว ทำปริศนาอักษรเล่นอ่านหนังสือโทรหาเพื่อน และพอเลือกดูก็เลือกสิ่งที่อยากดูจริงๆ พอรายการจบฉันปิดทันทีไม่ปล่อยให้ยืดเยื้อ กลับมาเผชิญความเงียบอีกครั้งถึงจะยังแปลก แต่บางครั้งในความเงียบนั้นฉันได้ยินเสียงตัวเอง เสียงฮัมเพลงเบาๆ เสียงนกร้องเสียงลมพัด ความเงียบไม่ใช่ศัตรูมันคือประตูสู่จิตใจ ทีวีไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่มันไม่ควรแทนที่ทุกสิ่ง หากปล่อยให้มันครอบงำมันจะขโมยความนิ่งไป และในวัยปลายชีวิตความนิ่งนั้นคือสิ่งล้ำค่า สามฉันเคยมองประตูบ้านเหมือนกำแพงกั้น มีช่วงหนึ่งที่ฉันแทบไม่เปิดประตูบ้านหลายสัปดาห์ ของใช้สั่งออนไลน์ส่งจดหมายทางช่อง ทุกอย่างฉันมีครบแล้วในบ้านเลยไม่ออกไป ตอนแรกเพราะอากาศหนาวต่อมาเพราะข้อเจ็บ และในที่สุดมันก็กลายเป็นความเคยชิน จนวันหนึ่งฉันตัดสินใจเปิดประตูออกไป ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรแค่อยากรับอากาศ ประตูเปิดออกแสงอาทิตย์อบอุ่นส่องเข้ามา เด็กขี่จักรยานผ่านตะโกนสวัสดีครับลุง ฉันไม่ได้ยินใครเรียกตัวเองนานแล้ว แต่คำว่าลุงทำให้ฉันรู้สึกมีตัวตน หลังจากนั้นฉันตั้งกฎเปิดประตูทุกวัน บางวันฉันก้าวออกไปบางวันยืนหายใจเฉยๆ ฟังเสียงนกดูก้อนเมฆเห็นลมพัดผ่านมือ ฉันคิดถึงเพื่อนบ้านเก่าที่หลังสามีเสีย เธอไม่กล้าออกบ้านอีกเลยบอกว่าประตูหนักเกินไป ฉันเข้าใจความรู้สึกนั้นแต่ความจริงคือ ประตูไม่ใช่กำแพงมันคือสะพานเชื่อม เชื่อมเรากับโลกภายนอกกับผู้คนที่ยังรออยู่ แค่ผลักเปิดออกก็เตือนตัวเองว่าเรายังอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องออกไปไกลแค่ยืนตรงชานบ้าน แต่เปิดมันเถอะให้ลมเข้ามาให้วันใหม่เข้ามา และให้หัวใจของคุณกลับเข้ามาเช่นกัน สี่ฉันเคยบอกตัวเองว่าแก่เกินไปแล้ว มีหลายครั้งที่ปากพูดว่าฉันแก่เกินไป ใช้เป็นข้ออ้างหลีกเลี่ยงหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ลองของใหม่ไม่ไปที่แปลกใหม่ แม้แต่ยอมรับว่าตัวยังอยากมีประสบการณ์ คำว่าแก่เกินไปฟังเหมือนข้อเท็จจริง แต่จริงๆมันคือความกลัวที่ปลอมตัว กลัวทำตัวหน้าขันกลัวเป็นคนแก่ที่สุด กลัวล้มเหลวและในวัยนี้ความกลัว มันฟังดูสมเหตุสมผลปลอดภัยเกินไป แต่ปลอดภัยไม่ใช่การมีชีวิตเสมอไป ปีที่แล้วฉันพบชายชื่อยูจีนในงานชุมชน เขาอายุเจ็ดสิบแปดและเพิ่งหัดพายบอร์ด ฉันอึ้งแล้วถามทำไมถึงทำละ เขายิ้มแล้วตอบว่าเพราะอยากรู้สึกใหม่ ก่อนวันที่จะทำไม่ได้คำนั้นติดใจมาก ฉันเลยเริ่มลองสิ่งเล็กๆที่พอทำได้ สมัครเรียนวาดสีน้ำเบื้องต้นที่ห้องสมุด ฉันแก่ที่สุดในห้องมือก็สั่นๆ สีน้ำเลอะเป็นแอ่งแต่ฉันกลับยิ้มกว้าง ไม่ใช่เพราะมันสวยแต่เพราะมันเป็นของฉัน ประสบการณ์ใหม่ในวัย แปดสิบเอ็ด ปี ทุกวันนี้ฉันลองสิ่งเล็กๆบ่อยขึ้น เดินเส้นทางใหม่ ทำสูตรอาหารใหม่เขียนกลอนใหม่ ทุกครั้งฉันรู้สึกเด็กลงกว่าวันก่อนนิดหนึ่ง เราไม่ได้หยุดลองเพราะแก่แต่เราจะแก่ เพราะเราหยุดลองต่างหากถึงจะล้มเหลว ก็ยังดีกว่าไม่ลงสนามเลยทั้งชีวิต ห้าฉันปล่อยให้ห้องนอนกลายเป็นทั้งโลก หลังเกษียณฉันใช้เวลามากขึ้นในห้องนอน ตอนแรกเหมือนจะไม่เป็นไรเอาเก้าอี้เข้ามา อ่านหนังสือบ้างต่อมาก็เอารีโมทเข้ามา สุดท้ายก็ขนขนมเข้ามาอีกจบในห้องเดียว บ้านทั้งหลังเริ่มรกร้างห้องนั่งเล่นมีแต่ฝุ่น โต๊ะกินข้าวกลายเป็นที่วางจดหมายไม่ได้เปิด ห้องอื่นๆไม่ได้ใช้อีกต่อไปเลย เหมือนฉันกดปุ่มหยุดชีวิตแล้วซ่อนในถ้ำ และเมื่อโลกเล็กลงพลังใจก็เล็กลงด้วย ฉันนอนเยอะขึ้นแต่กลับไม่สดชื่นเลย เคลื่อนไหวน้อยลงคิดน้อยลงจนไม่เป็นตัวเอง วันหนึ่งฉันบอกตัวเองว่าพอแล้ว เริ่มตั้งกฎเล็กๆห้ามกินบนเตียงอีก กลับมานั่งดื่มกาแฟในครัวเหมือนก่อน อ่านหนังสือพิมพ์ตรงหน้าต่างที่แสงส่องดี พับผ้าในห้องแขกที่อากาศโปร่งกว่า ทีละก้าวฉันกลับมาใช้ห้องอื่นอีกครั้ง และทุกก้าวเล็กๆทำให้หัวใจขยายกว้าง ฉันกลับไปนั่งตรงชานบ้านทักทายบุรุษไปรษณีย์ บ้านไม่ได้เป็นกรงอีกต่อไปแต่มันคือบ้านจริงๆ ห้องนอนควรเป็นที่พักไม่ใช่ที่หลบหนี ถ้าคุณใช้เวลาเกือบทั้งวันอยู่ห้องเดียว นั่นไม่ใช่ความขี้เกียจแต่มันคือความเหงา และมันเปลี่ยนได้เริ่มด้วยห้องละนิดก็พอ ให้แสงและชีวิตกลับเข้ามาทีละห้อง หกฉันเคยคิดว่ากิจวัตรประจำวันทำให้ชีวิตน่าเบื่อ ฉันต่อต้านการมีกิจวัตรอยู่นานหลายปี คิดว่ามันทำให้ชีวิตช้าซ้ำซากไร้ประกาย แต่จริงๆแล้วฉันคิดผิดไปอย่างสิ้นเชิง กิจวัตรแต่มันปกป้องไว้ มันสร้างพื้นที่ให้ความสุขเข้ามาอย่างสงบ เพื่อนฉันชื่อเรมอนอดีตทหารพูดเบาๆ เขาเล่าว่าเริ่มทุกวันเหมือนเดิมเสมอ ตื่นนอนแปรงฟันชงกาแฟนั่งดูนกสิบนาที ไม่ว่าจะฝนตกหรือแดดออกเขาก็ทำ เขาบอกว่ามันทำให้วันมีจังหวะมีศูนย์กลาง คำนั้นทำให้ฉันคิดถึงตัวเองบ้าง ก่อนหน้านั้นฉันตื่นมาแล้วหยิบมือถือทันที หรือไม่ก็เปิดทีวีให้เสียงดังขึ้นมาก่อน ไม่มีความตั้งใจมีแต่เสียงรบกวนจากภายนอก ฉันเลยเปลี่ยนเริ่มจากชงชาตอนเช้าแทน ยืดเส้นยืดสายไม่กี่นาทีแล้วนั่งเก้าอี้เดิม แค่มองออกไปนอกหน้าต่างทุกเช้า บางวันสว่างสดใสบางวันหม่นหมอง แต่กิจวัตรนั้นช่วยดันวันให้เริ่มเดินไป พอมีจุดเริ่มวันทั้งวันก็ค่อยๆคลี่ออก กิจวัตรไม่จำเป็นต้องแข็งทื่อปรับได้ตลอด เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนอาหารเช้าเพิ่มสีสันเล็กๆ แต่การทำสิ่งคุ้นเคยตอนเริ่มหรือตอนจบวัน มันเหมือนของขวัญบอกตัวเองว่าเรายังอยู่ ยังปลอดภัยยังมีชีวิตและยังไปต่อได้ เจ็ดฉันเคยเลิกมองกระจกไปโดยไม่รู้ตัว จริงอยู่ฉันยังเหลือบมองเวลาจะแปรงฟัน หรือดูว่ามีอะไรติดเสื้อก่อนไปเปิดประตู แต่ฉันไม่ได้มองจริงๆไม่ได้เห็นตัวเอง และเมื่อไม่มองนานๆฉันเริ่มเลือนหาย ไม่ใช่หายจากชีวิตแต่หายจากการรับรู้ ฉันเริ่มใส่เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตตัวเดิมหลายวัน เลิกโกนหนวดบ่อยๆนาฬิกาที่รักก็ไม่แตะ หยิบเสื้อผ้าที่ใส่สบายไม่สนว่าพอดีหรือไม่ เพราะคิดว่าแต่งไปเพื่อใครก็ไม่มีแล้ว แต่นั่นแหละกับดักที่ทำให้เราค่อยๆหายไป เราหายไปจากสายตาตัวเองโดยไม่รู้ตัว เช้าวันหนึ่งฉันเผลอมองกระจกนานกว่าปกติ ภาพที่เห็นคือตัวเองที่ดูแก่เงียบเหนื่อย ไม่ใช่เพราะอายุแต่เพราะขาดการดูแล วันนั้นฉันเลยตัดสินใจเริ่มใหม่อีกครั้ง ฉันโกนหนวดช้าๆเหมือนตอนออกดินเนอร์ หยิบเสื้อเชิ้ตสะอาดที่ไม่ได้ใส่มานาน หวีผมใส่ถุงเท้าที่เข้าชุดชงกาแฟดีๆ นั่งที่โต๊ะครัวเปิดหนังสือพิมพ์รู้สึกกลับมา ตั้งแต่นั้นฉันดูแลตัวเองหน้ากระจกทุกวัน ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นใส่เสื้อที่ชอบ บางวันยังฉีดน้ำหอมกลิ่นที่ภรรยาเคยชอบ แล้วฉันก็ยิ้มไม่ใช่เพราะโลกต้องเห็น แต่เพราะมันเตือนว่าฉันยังอยู่ยังมีค่า การมองกระจกไม่ใช่ความหลงตัวแต่มันคือการยืนยัน การบอกตัวเองว่าฉันเห็นเธอยังไม่ลืมเธอ และสิ่งเล็กๆนี้เปลี่ยนทั้งท่าทีและทั้งวัน เพราะเมื่อคุณปฏิบัติกับตัวเองว่ามีค่า หัวใจลึกๆก็จะเริ่มเชื่ออีกครั้งจริงๆ แปดฉันค่อยๆเลือนหายไปจากชุมชนรอบบ้าน เมื่อยังหนุ่มและภรรยายังอยู่เราเป็นส่วนหนึ่ง เรารู้จักเพื่อนบ้านตามชื่อแลกขนมทักทายกัน มีจังหวะของชุมชนและเราเป็นหนึ่งในนั้น แต่หลังจากเธอจากไปฉันถอยห่างออกมา ตอนแรกเพราะความเศร้าโศกต่อมากลายเป็นนิสัย เลิกไปรวมกลุ่มเลิกพูดคุยแค่โบกมือบางครั้ง เพื่อนบ้านเก่าย้ายออกไปคนใหม่ก็ย้ายเข้ามา ฉันคิดว่าพวกเขามีชีวิตของเขาเอง ทำไมเขาต้องสนใจคนแก่รดน้ำต้นไม้ เลยเก็บตัวอยู่บ้านบอกตัวเองว่าง่ายกว่า จนคืนหนึ่งไฟดับทั้งถนนบ้านมืดสนิท ฉันจุดเทียนนั่งเงียบในเก้าอี้ฟังความว่าง แล้วฉันนึกถึงเพื่อนบ้านเงียบๆชื่อฮาเวิร์ด เขาอยู่คนเดียวเหมือนฉันฉันเลยตัดสินใจ ไปเคาะประตูถามแค่เป็นไงบ้าง เขาเปิดประตูในชุดคลุมเก่าถือไฟฉายเล็ก สีหน้าตกใจแต่ไม่รำคาญเพียงแค่ประหลาดใจ เขาพูดว่าคุณเป็นคนแรกที่เคาะประตูฉันในรอบหลายปี คำนั้นซัดฉันแรงเราสองคนต่างก็เหงา ต่างคิดว่าไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เรา แต่ความจริงคือเราต่างก็รอการทักทาย ตั้งแต่นั้นฉันเริ่มพยายามแม้เพียงเล็กน้อย โบกมือให้บุรุษไปรษณีย์ทักสุนัขของเพื่อนบ้าน นั่งจิบกาแฟตรงชานบ้านแทนการหลบในห้อง ฉันยังคุยกับเด็กข้างบ้านที่ชอบตัดหญ้า ปรากฏว่าเขาชอบเพลงงบลูเก่าๆเหมือนฉัน เราไม่จำเป็นต้องดังหรือโดดเด่นที่สุด แค่ให้ตัวเองปรากฏเป็นส่วนหนึ่งของถนน เพราะถ้าเราหายไปจากชุมชนบางสิ่งก็หายไป และเมื่อเรากลับมาแม้เล็กน้อยถนนก็ดูสมบูรณ์อีกครั้ง การปรากฏตัวของเราไม่ใช่ภาระแต่มันคือพร เก้าฉันเคยปล่อยให้ความทรงจำทำบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์ หลังจากภรรยาเสียฉันแตะห้องเย็บผ้าไม่ได้ แว่นตาของเธอยังวางบนถาดเล็กๆ สมุดด้ายเข็มและผ้าที่เธอพับไว้ ฉันไม่กล้าย้ายอะไรเลยบอกตัวเองว่ารักษาไว้ เหมือนกำลังเคารพเธอแต่จริงๆห้องมันหยุดเวลา ทุกครั้งที่เดินผ่านประตูปิดความรู้สึกกดทับ ทั้งอบอุ่นเพราะคิดถึงเธอทั้งเศร้าเพราะเธอไม่อยู่ วันหนึ่งฉันยืนอยู่นานมือจับลูกบิดหัวใจเต้นแรง ฉันเปิดเข้าไปกลิ่นลาเวนเดอร์จางๆลอยมา ฉันนั่งลงบนเก้าอี้เธอแล้วร้องไห้ออกมา ไม่ใช่แค่เพราะเธอจากไปแต่เพราะฉัน ปล่อยให้ห้องนี้ตายไปพร้อมเธอมานานเกินไป ฉันตัดสินใจวันนั้นว่าจะเปลี่ยนไม่ใช่ลบเธอ แต่ให้ชีวิตกลับมาในห้องนี้อีกครั้ง ฉันเก็บของรักบางชิ้นไว้กรรไกรฤาษีเงิน หมอนเข็มที่ฉันเคยนั่งทับโดยบังเอิญ และรูปถ่ายเราสองคนที่หัวเราะกันบนชานบ้าน ที่เหลือฉันเก็บอย่างอ่อนโยนบริจาคให้คนอื่น บางชิ้นมอบให้หลานสาวที่สืบต่อฝีมือจากเธอ ฉันเปิดม่านวางเก้าอี้อ่านหนังสือกับโคมไฟ วางรูปถ่ายเธอไว้ตรงหน้าต่างให้แดดส่องถึง ห้องนี้กลายเป็นที่อ่านที่เขียนจดหมาย ที่ฟังเพลงเบาๆตอนฝนตกมันหายใจอีกครั้ง ยังเป็นของเธอและเป็นของฉันด้วย ความทรงจำศักดิ์สิทธิ์ก็จริงแต่ไม่ควรเป็นคุก เราควรให้มันเดินเคียงข้างไม่ใช่ขวางทางชีวิต อดีตควรถูกให้เกียรติไม่ใช่ถูกบูชาเหมือนศาลเจ้า ไม่มีอะไรผิดที่เรายังเก็บไว้ แต่มีการเยียวยาเมื่อเราเปิดพื้นที่ใหม่ ให้ชีวิตใหม่เข้ามาให้ความรักก้าวต่อไป สิบฉันเคยคิดว่าการเติบโตมีไว้สำหรับคนหนุ่ม ฉันเคยเชื่อว่าการเติบโตหมายถึงสูงขึ้นแข็งแรงขึ้น เรียนรู้ได้เร็วขึ้นทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น และเมื่อถึงอายุ เจ็ดสิบ หรือ เจ็ดสิบห้า ฉันคิดว่ามันถึงเวลาหยุดแล้ว ต่อจากนั้นคือการรักษาไว้แค่สิ่งที่มี ไม่ลองสิ่งใหม่ไม่ทำอะไรเกินไป แต่ฉันคิดผิดมหันต์จริงๆ ฉันเพิ่งเรียนรู้ตอนอายุ แปดสิบ กว่า ว่าฉันยังเติบโตได้เพียงแค่ต่างออกไป ไม่ใช่เร็วกว่าหรือแข็งแรงกว่าแต่ลึกกว่า ฉันซื้อแท็บเล็ตมือสองหลานช่วยติดตั้งให้ ตอนแรกบอกว่าจะเอาไว้อ่านข่าวเท่านั้น แต่หนึ่งสัปดาห์ต่อมาฉันลองวาดรูปในแอป ถึงแม้จะไม่เก่งแต่มันสนุกเหมือนการเล่น ต่อมาฉันเข้ากลุ่มเขียนออนไลน์ของผู้สูงอายุ พวกเราส่งบทกวีสั้นๆเรื่องราวส่วนตัว ฉันไม่ได้เขียนอะไรเลยมาหลายสิบปี แต่ทุกคำที่พิมพ์เหมือนขุดเจอความคิดใหม่ นั่นทำให้ฉันรู้ว่าการเติบโตไม่เคยหยุด ยกเว้นว่าเราจะหยุดมันด้วยตัวเอง ในวัย แปดสิบสาม ฉันเข้าใจเสียงตัวเองมากขึ้น ฉันค้นพบความสุขกับศิลปดิจิทัล จำเพลงใหม่ๆ ได้ลองท่าบริหารใหม่ๆ แม้แต่ทำอาหารที่ภรรยาเคยทำแทนเสมอ ทุกครั้งที่ลองสิ่งใหม่หัวใจฉันสว่างขึ้น การแก่ไม่ใช่การหดตัว แต่คือการเปลี่ยนรูป ไม่ต้องเริ่มใหญ่แค่ลองชารสใหม่ก็พอ อ่านหนังสือแนวใหม่เดินเส้นทางใหม่สักวัน ตอบตกลงกับบางสิ่งที่เคยปฏิเสธ เพราะเมื่อคุณคิดว่าไม่มีอะไรให้เรียนรู้แล้ว โลกของคุณจะเริ่มแคบลงทันที แต่เมื่อคุณเปิดใจต่อความอยากรู้นิดเดียว โลกก็เปิดกว้างให้คุณอีกครั้ง อย่าถามว่าฉันแก่เกินไปไหม ถ้าคำตอบคือใช่แม้เพียงน้อย คุณก็ยังเติบโตและยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นนี่คือสิบสิ่งที่ฉันเรียนรู้ เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ควรทำเมื่ออยู่คนเดียวในวัย แปดสิบ ฉันไม่ได้เรียนจากหนังสือหรือผู้เชี่ยวชาญ แต่เรียนจากเช้าอันเงียบวันบ่ายที่ยาวนาน และการตระหนักเล็กๆที่ค่อยๆกระซิบมา ถ้าคุณอยู่คนเดียวเหมือนฉันหวังว่าคงมีสิ่งใด ที่พูดกับหัวใจของคุณบ้าง เพราะการอยู่คนเดียวไม่ได้หมายถึงการอยู่ให้น้อยลง เรายังเติบโตได้ยังค้นพบได้ยังเชื่อมโยงได้ ยังมีเป้าหมายและยังมีสิ่งใหม่ให้ประหลาดใจ แต่ทั้งหมดนั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเปิดใจ และยังคงอยู่กับปัจจุบันเสมอ ถ้าเรื่องใดเรื่องหนึ่งทำให้คุณนึกถึงชีวิตตัวเอง นิสัยความทรงจำหรือความจริงเงียบๆ ฉันอยากฟังเรื่องของคุณด้วยแบ่งปันไว้ในคอมเมนต์ คุณไม่มีวันรู้ว่าใครอาจอ่านมัน แล้วรู้สึกเหงาน้อยลงเพราะคุณ ถ้าคุณรู้จักใครสักคนที่ควรได้ยินสิ่งนี้ เพื่อนบ้านเพื่อนสนิทหรือพี่น้อง ก็ส่งข้อความนี้ไปให้เขาเถอะ เพราะบทเรียนเหล่านี้ไม่ได้เป็นของฉันคนเดียว แต่มันเป็นของเราทุกคน และถ้าคุณอยากฟังเรื่องจริงแบบนี้อีก เรื่องราวซื่อสัตย์เกี่ยวกับการแก่และการอยู่ให้ดี ฉันขอเชิญคุณกดติดตามช่องนี้ ยังมีอีกมากที่เราจะเรียนรู้ร่วมกัน จนกว่าจะพบกันใหม่ดูแลตัวเองให้ดี คุณยังอยู่ตรงนี้คุณยังมีค่า และชีวิตคุณยังคงเปิดกว้างต่อไป